คุณสมบัติที่จะ พ้นทุกข์ได้ในชาตินี้ฟังดีๆนะ อันนี้ผู้จัดปฏิบัติเองโดยตรงเลยหนึ่ง คุณต้องเป็นคนที่ ใจดีมีน้ำใจอยู่ในพรหมวิหารสี่ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เอื้อ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีเมตตากับทุกๆคนเลย ยิ่งคนในครอบครัวของเรา คนในครอบครัวอันดับแรกเลยเราต้องมีพรหมวิหารสี่กับเขา เขาพูดดีบ้างไม่ดีบ้างถ้าเราเป็นคนที่คิดทางสายกลางเราจะไม่ตัดสินเลยว่ามันพูดดีหรือไม่ดีเราจะมองเห็นเป็น เป็นปัญญาของเราอะต้องตัดสินในสิ่งที่เขาพูดออกมาไม่ใช่ว่าเราไปบอกเขาเลยมึงไม่ดีเพราะมึงพูดไม่ถูกใจกูไม่ใช่นะทุกคน เราต้องเข้าใจเลย ทางสายกลางอะจริงๆอะหลักๆของพระพุทธศาสนาคือคนที่เข้าใจคำว่าสัมมาทิฏฐิคือเราเข้าใจถูกต้องแล้วเราถึงจะมาบอกได้แต่ระดับอย่างเราเริ่มต้นต้องเข้าใจว่าทางสายกลางคืออะไรไม่ตัดสินใครเลยนี่คือทางสายกลาง เราจะมองง่ายมากเลย ถ้าเราเข้าใจอ่ะเราจะปฏิบัติได้ไวอ่ะ ทางสายกลางไม่ใช่ว่าเราต้องไปยืดไป ยืดหยุ่นกับคนนั้นคนนี้นะเขาไม่เข้าใจเราเราก็อ๋อไม่เป็นไรมันแบบนั้นแบบมันไม่ใช่ทางสายกลางจริงๆคือต้องเข้าใจจริงๆ แต่ระดับเริ่มต้นต้องรู้ว่าเราจะทำให้มันเป็นทางสายกลางได้แบบไหนเนาะสวัสดีทั้งสิบท่านเลย ทางสายกลางสำหรับพระพุทธศาสนาเนาะ คือการที่เข้าใจ และรู้แจ้งเห็นจริงกับพระพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆคือเห็นจริงๆอ่ะ ไม่ใช่เห็นแบบ แค่ความคิดของตัวเอง ไม่ใช่นะทุกคนเห็นจริงๆคือเราแจ้งเลยว่าโอ้มันเป็นแบบนี้มันเป็นเช่นนั้นเองเหมือนพระพุทธเจ้าท่านสอนเรานั่นแหละ แต่ระดับชั้นที่เรายังไม่ได้ถึงขั้นยกจิต ขึ้นน่ะ เราต้องมองให้เป็นกลางไว้ก่อน ถ้าเรามองว่าเป็นกลางเราก็ไม่เห็นทางสายกลางนะทุกคน ทางสายกลางคือเริ่มต้นของเราคือเห็น อย่าเพิ่งตัดสินใจใดๆ